ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะพี่ยอดอาจารย์ยอดเซียนบุรีรัมย์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ แล้วพี่ยอด กินข้าวเช้าหรือกินข้าวเที่ยงเนาะ
ที่ข้าวเที่ยงครับเมื่อกี้
โอ้ <laughs> โทรมาอันนี้พอดีเนาะโอ้ อ่าฮานอยพี่ยอดเข้าดีอยู่เนาะเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้เข้าไปสามสามรายการเนาะอันนี้ให้ดูฮานอย
ครับ สองสามร้อยครับ
นอยปกติ
ครับเข้าสามร้อยคือ ปกติซีซีก็เข้าแล้วก็อะไรนะไอ้
วี ไอ พี
ฮานอยเอ่อ วี ไอ พี ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างสองตัวครับ
จ้ะ นี่คือฮานอยเนาะสำหรับผู้ที่ชอบ
ครับ
แนวทาง ของอาจารย์ยอดเซียนบุรีรัมย์ อยากมีน้ำใจก็ล่างสุดเด้อค่ะน้ำใจให้อาจารย์ยอดเซียนบุรีรัมย์เนาะ
ครับ
ฮานอยนี่ถือว่าเข้าดีอยู่นะพี่แล้วแต่ว่าลาวเมื่อวานนี้รู้สึกจะหลุดไปเนาะ
ครับเข้า ครับฮานอยเข้าสามอาทิตย์แล้วครับ
ฮานอยเข้าสามทิศติดกันแล้วใช่ไหม
ขัดสามอาทิตย์ติดกันแล้ว
นี่คือลาวเมื่อวานเนาะค่ะ ลาวเพื่อนบ้าน ก็หลุดไปแต่ว่าไปเข้าของงวดก่อนเนาะที่พี่ยอดให้มา วันที่สามสิบ วันที่สามสิบเข้าที่วิ่งรูดเจ็ดล่างวิ่งสองปรากฏว่ามันมาตัวเดิมนะ
ครับ ครับ ครับ
อืม ล่างเป็นล่างบนเป็นบนเอาพี่ยอดวันนี้งวดนี้ก็เอาใหม่เนาะเอาลาวก่อน
ครับ ครับ
เดี๋ยวแถมหน่อย
อ่า ครับเอาลาวและเถินลอยให้ เอฟ ซี ทุกท่าน
เดี๋ยวนะคะ อ่ารัฐบาลลาวเป็น
ครับ
งวดที่ห้าแล้วค่ะ เลขวิ่งเข้าติดกันมาทุกงวดเลยตั้งแต่ทำคลิปเพิ่งหลุดนี่เนาะ
ครับ ครับ
เลขวิ่งสี่งวดติด บนเป็นบนล่างเป็นล่างอยู่
ครับ
ลาวพัฒนาวันที่สี่เนาะจ้ะ
ครับวันที่สี่กรกฎาคมหกแปดครับ
วัน วันศุกร์ที่มันเนี่ย
ครับวันศุกร์ครับ
เอ้าเมจิกเมื่อวานนี้เพิ่งออกมาออกมาใหม่เป็นไรเนาะ หมึกมันจะหมด <laughs> ลาวพัฒนาเนาะค่ะแนวทางเพื่อนบ้าน บนวิ่งรูดอะไรครับพี่
วิ่งหกครับบนวิ่งหก
บนวิ่งรูดหกแล้วจ้ะ
ครับล่างวิ่งสี่ครับ
โอ้ หาเมจิกใหม่ก่อน ล่างวิ่งรูดสี่เนาะจ้ะ
ครับ ครับ
เดี๋ยว
อ่าทีนี้ตามตัว
เดี๋ยว
อ่าตามตัวบนนะครับ
เดี๋ยวเราค่ะพี่ยอดขีดเส้นแป๊บนึงค่ะ
ครับ ครับ
ปากกาก็เดี๋ยวกันเด้อหาใหม่ก่อน มีอยู่ค่ะ แบบว่ามันปนกันอันเก่าอันใหม่เอามารวมกันก็เลย
ครับ ผมก็เหมือนกันเวลาปนกันก็เอาเจอแต่เก่าเหมือนเดิม
เนาะ อัน
ครับ
อ่ะ สี่แล้วก็วันศุกร์เนาะจ้ะ
ครับ
เดี๋ยวขีดเส้นแป๊บหนึ่ง เวลาได้เวลามันได้เนาะค่ะมาแปดนาที
ครับ
อย่างน้อยๆก็ได้สักสิบนาที
ครับ
ต่อคลิปเนาะค่ะ
ครับแต่แต่ ครับ แต่ผมไม่รู้นะผมไม่ได้ดูไอ้เวลา
จ้ะ หกนะคะ
ครับพูดครับ
อ่าสามตัวมีตัวไหนบ้างเอ่ย
หนึ่งสี่เจ็ด
หนึ่งสี่เจ็ดค่ะ
แปดหกสี่
แปดหกสี่ค่ะ
สองหางนี่เป็นตัวเน้นครับ
มีตัวกันบ่
ครับมีตัวกันอยู่หางหนึ่งครับคือเก้าสองห้าตัวกัน
เก้าสองห้าค่ะ
ครับตัวกัน
สอง สองตัวค่ะทีนี้
สองตัวให้ซื้อได้ทั้งบนและล่างนะครับไปกลับด้วย สี่เจ็ดหกสี่ครับตัวเน้นสองหาง
มีสี่เจ็ดเนาะค่ะแล้วก็หกสี่ค่ะ
ครับเอาตัวกัน สองห้าเก้าสี่
มีสองห้า
เก้าสี่
แล้วก็เก้าสี่จ้ะ
ครับทีนี้มี สี่ตัว แถมให้อีกชุดหนึ่งครับ
จ้ะ
หกหนึ่งสี่เจ็ด
หกหนึ่งสี่เจ็ดจ้ะ
ครับมีแค่นั้นแหละครับก็ทบทวนเอาครับ
มีเน้น เน้น
เน้นอยู่ที่
หนึ่งสี่เจ็ดบอก
เน้น ครับเน้นสี่เจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดกับแปดหกสี่ตัวเน้นครับ
แปดหกสี่แล้วก็สี่เจ็ดใช่ไหมคะกับหกสี่เนาะ
ครับ
เน้นอยู่สองชุดเนาะแล้วก็สะเสียสี่ตัว ชอบก็เอาไปพิจารณาดูเป็นชุดวินไปเนาะ
สี่ตัวก็ ครับ
จ้ะ อันนี้แนวทางลาวเพื่อนบ้าน ปกติเลขวิ่งของอาจารย์ยอดจะเข้าดีแต่ว่าเพิ่งมาหลุดเนาะสี่งวดหลุดหนึ่งงวด
ครับ
อืม วิ่งหกนะคะ
ครับวิ่งหกคนวิ่งล่างสี่
แนวทางลาวพัฒนาเพื่อนบ้านเนาะค่ะอันนี้ของงวดที่แล้วงวดที่แล้วก็คือไม่มาเดี๋ยวโชว์ให้ดูก่อนเนาะ เดี๋ยวจะได้ไปเปรียบเทียบดูเลขวิ่ง
ครับ
แต่ว่าเลขวิ่งนี่เข้าติดสามงวดแล้วเลขวิ่งของเรา สี่งวดเลขวิ่งก็เข้าเนาะค่ะแต่ว่าอันนี้ฮานอยเมื่อวานมันฮานอยยี่สิบเก้า อันนี้วันที่สามสิบเข้าวิ่งรูดเจ็ด แล้วก็สามเจ็ดมาตัวหน้าเนาะ ออกเจ็ดสามสามเจ็ดเจ็ด
ครับ
อันนี้คืองวดวันที่ สามสิบเข้าวิ่งบนนะคะอันนี้วิ่งบนเป็นบนล่างเป็นล่างอยู่เนาะ วันที่ยี่สิบเจ็ดก็เข้าวิ่งรูดบนแปดเนาะ
ครับ ครับ
วันที่ยี่สิบเจ็ดวิ่งรูดเข้าที่แปดบน ส่วนวันที่ยี่สิบห้าเข้าวิ่งรูด ล่างสามแล้วจ้ะ อันนี้คือทำคลิปมาสามงวด ส่วนเลขฮานอยนี่ก็เข้าดีเนาะ ฮานอย เดี๋ยวให้ดูฮานอยไปน้ำเนี่ย สำหรับผู้ที่ชื่นชอบ ใครชอบเนาะ รายวันรวยรายวัน ลาวก็มีพรุ่งนี้ฮานอยก็มีทุกวันนะคะมีทุกวันเลย อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูฮานอยเนาะ ต่อไป แนวทางฮานอย งวดเมื่อวานงวดเมื่อวานนี้เนาะ นี่งวดของเมื่อวาน
ครับเมื่อวานมาที่สอง
จ้ะเมื่อวานนี้เข้าสี่สี่ปกติเนาะจ้ะแล้วก็ สองศูนย์เข้า วี ไอ พี ล่างห้าสามเข้า วี ไอ พี บนเนาะ ส่วนวันที่
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายมาทุกใบเมื่อวานวันเมื่อวันก่อนแต่ว่าบางทีก็ไม่ได้ใส่เป็นกระดาษมาให้เนาะเพราะว่าบางที จังหวะรีบก็ที่พี่ยอดส่งมาให้ก็ อ่าเอาลงไปเลยนะ เอาลงไปตามที่ที่ส่งมาให้แบบไหนก็ให้ไปแบบนั้นเลย อันนี้ของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถ้าไหนที่มีเขียนใส่ในกระดาษไว้ก็จะจะเอามาให้ดู วันที่ยี่สิบเจ็ดนี้เข้าเก้าเจ็ดนอยสามัคคี ออกเป็นตัวกลับเจ็ดเก้า แล้วก็สี่เจ็ดออกนอยพิเศษ ออกเก้าเจ็ดสี่แต่เป็นตัวกลับนะสองชุดนี้ อืมอันนี้ให้ห้าเก้าเจ็ดเกือบแตกสามตัว <laughs> ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่นะคนละอย่าง คนละอย่างเนาะ อันนี้ให้ห้าเก้าเจ็ด แต่อันนี้สี่เจ็ดเนาะ โอ้นี่ไง มันมีสี่มาตัวหนึ่งไม่งั้นก็แตกสามตัว อันนี้ อันนี้คือเข้าสองสองสองนอยเนาะของวันที่ยี่สิบเจ็ดส่วนวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้านี่ก็เข้าสองนอยเหมือนกันนะพี่ยอด
ครับ
สองนอยหรือสามนอยเข้าสามนอย อ่า เข้าลาวสามัคคีด้วยนะวันนั้นอ่ะสี่สิบห้าสี่ห้านี่เข้าลาวสามัคคี ล่าง แล้วก็แปดสามนี่ไปนอยพัฒนาล่างเนาะ เข้าตรงๆแล้วก็ส่วนห้าศูนย์นี่ไปเข้านอยกาชาดศูนย์ห้า แล้วก็ ตัวกันหนึ่งห้านี่ไปลาวไปอะไรนี่ไปนอยวีเนาะหนึ่งห้าไปเข้านอย วี ไอ พี ออกสามหนึ่งห้า ออกบน
ครับ
ส่วนเจ็ดหนึ่งเนี่ยไปลาวสตาร์ โอ้ ให้นอยไปทั้งลาวทั้งอะไร <laughs> อันนี้คือให้ดูเนาะค่ะให้ดูเป็น เป็นนั่นเฉยๆไม่ใช่ว่าโอ้ แอดคือสิเอาลายแนวลายยางแถวเนาะ ก็สำหรับผู้ที่ชื่นชอบถ้าไม่ชอบเราก็ผ่านเนาะค่ะถ้าชอบเราก็ตามก็ไม่ได้ว่ากันเนาะพี่ยอดเนาะ
ครับ
ต่อไปก็เดี๋ยวจะขออนุญาตเขียนฮานอยเนาะฝากไปกับ ทางช่องเลย นอยรายวัน ให้รับชมดูเฉยๆเด้อค่ะไม่ชอบก็ไม่ว่ากันเนาะเหลือเวลาอยู่ เหลือเวลาอยู่ ทำได้อยู่ อ่ะค่ะ ฮานอย อาจารย์ยอด เอา สั้นๆหน่อยแล้วกันเขียนยาวเลยกระดาษได้พอ ฮานอยเนาะค่ะฮานอยรวมเนาะ
ครับน้อยรวมสามน้อยสี่น้อยแล้วแต่ เอฟ ซี จะเลือกซื้อครับ
ของวันที่ วันนี้วันที่อ่าที่สาม
วันที่สามครับครับ
เดือนเจ็ด
วันที่สาม
หกแปดจ้ะ มันมี อ่ะพี่ยอดมีตัวไหนบ้าง
ครับฮานอยวันที่สามกคหกแปดนะครับ
จ้ะ
ครับสามตัวมีสี่ชุดครับมีห้าหนึ่งหนึ่งครับ
ห้าหนึ่งหนึ่งค่ะ
แล้วก็แปดหกสี่
แปดหกสี่ค่ะ
ศูนย์หกหก
ศูนย์หกหกค่ะ
ห้าแปดสี่ครับ
ห้าแปดสี่ค่ะ
ครับสามตัวนี้สี่หางนี่เน้นหมดเลยเอาทีนี้สองตัว
จ้ะ
ให้ซื้อตรงบนและล่างครับกลับตัวด้วยยกเว้นแต่เบิ้ลไม่ได้กลับครับ
จ้ะ จ้ะ
อ่าหนึ่งหนึ่งหกหก
มีหนึ่งหนึ่งเนาะค่ะ
หกหก
หกหกค่ะ
หกสี่
หกสี่ค่ะ
แปดสี่
แปดสี่ค่ะ
ครับอ่าสี่หางนี่เน้นทั้งหมดนะครับอาทีนี้มีตัวกันให้สองหางครับ
จ้ะ
เลยมักจะออกตัวกันนะทุกวันเลย ครับตัวกันมีหกสามเจ็ดสี่ครับ
หกสามค่ะ
ครับแล้วก็เจ็ดสี่
เจ็ดสี่ค่ะ
ครับมีแค่นั้นเลยครับ
จ้ะ ซื้อกลับด้วยไหมนี่หรือว่าตรงๆ
ให้ซื้อกลับด้วยครับบนล่างทั้งหมดเลยครับ
ไปนอยเน้นที่สามนอยเนาะค่ะคือนอย
ครับ น้อยพิเศษแล้วก็ปกติ วี ไอ พี ครับ
จ้ะ
ถ้าซื้อน้อยอย่างอื่นได้ก็เอาไปซื้อก็ได้ครับไม่เป็นไร
ตัวเน้นคือหนึ่งหนึ่งเนาะ
ครับ
หกหก
หนึ่งหนึ่งหกหกหกสี่แปดสี่ตัวเน้น
จ้ะ
ตัวรองตัวกัน หกสามเจ็ดสี่ครับตัวกัน
อ่าห้าหนึ่งหนึ่งแปดหกสี่ศูนย์หกหกห้าแปดสี่นี่ อ่าเสมอกันเสมอภาค
ครับ
เนาะ
สามตัวสี่หางนี่เสมอกันครับ
จ้ะอ่ะ ก็เอาไปพิจารณาดูเนาะค่ะที่ แนวทางฮานอยนะคะ สามตัวมีห้าหนึ่งหนึ่งแปดหกสี่ศูนย์หกหกห้าแปดสี่สองตัวมีหนึ่งหนึ่งหกหกหกสี่แปดสี่หกสามเจ็ดสี่เนาะค่ะ
ครับ
ตามนี้ ค่ะพี่ยอดเอาอวยพรให้ถือเลขหน่อยค่ะทั้งวันนี้และพรุ่งนี้ค่ะ
ครับ ครับอาจารย์ยอดขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่านที่ได้ติดตามแนวทางตัวเลขของอาจารย์ยอดทั้งทั้งนอยแล้วก็ ลาวหรือว่ารัฐบาลก็ก็ดีครับแต่ว่าเมื่อวานนี้ ฮานอยก็เข้าสามนอยนะครับ มีปกติแล้วก็ วี ไอ พี เข้าสองสองสองอย่างเลยครับบนล่างก็วันนี้ก็ ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่านที่ได้ ติดตาม เลข ลาวและฮานอย ของอาจารย์ยอดและช่องโจพารวยนะครับก็ขอให้โชคดีกันทุกท่านยกช่องและขอให้กดไลค์กดแชร์ให้ คุณโจพารวยเยอะๆนะครับสวัสดีครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณมากค่ะ พี่ยอดจานยอดค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะจะพี่ยอดค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ แนวทางก็มีทั้งลาวทั้งไทยแล้วก็นอยเนาะอาจารย์ยอดก็ประมาณนี้ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ถ้าถูกใจก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนี่ยเด้อกับเป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวย ด้วยนะคะ ขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องทุกๆคนทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อยู่ตลอดเนาะไม่ทอดทิ้งกันก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภมีหมานเนาะ จะไปรายวันหรือ อ่า ลาวหรือไทยก็ขอให้โชคดี ทุกคนทุกๆท่านเฮงๆปังๆมันๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ